สวัสดีครับท่านผู้ชมครับครอบครัวตัวลอนะฮะวันนี้ เรามาที่บ้านส้มตำนะครับถนนบางนาตราด บรรยากาศนะครับ ผ่านมาหลายปีหลายรอบแต่ไม่เคยเข้านะครับวันนี้เลย ถือโอกาสนะครับเข้ามา บรรยากาศนะ เดี๋ยวก็ดูให้ลูก
50แล้วว่า50เครื่องดื่มแพง เอาโค้กใหญ่หนึ่งค่ะ
ครับ ข้าวมาก่อนแล้ว
เอาไม่เอาไม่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 
ปาดปาดอย่าเอามือจับลูกอย่าไปมือจับ
พี่ฝาก ฝากก็เอาจานนี้ไปเลยยายจานหนึ่ง พ่อจานหนึ่ง ฝากจาน แม่เอาเพิ่มอีกจานหนึ่ง อันนี้ของเพิ่ม ยังไม่เผ็ด
เดี๋ยวเอาไปกินไป
ไม่เผ็ดก็กินเลยลูก
หนูรับรสชาติ รสชาติอย่างอื่นได้ยกเว้นเผ็ด
ครับเดี๋ยวน้องอาชิมดูสิ เอา คอมเมนต์ด้วย
ยายมันแบน
อันนี้กินแต่ข้าวเปล่า เลี้ยงง่าย ทำที่ร้านเนี่ยฟรี ไม่จ่ายตังค์ จานละ100ฮะที่ร้านจะฟรีมาแล้วโอ้โหมาแล้ว
หนูนั่งกับนี้ไหมลูกน้องปื้มไปนั่งนู่นก็ได้หนูนั่งกับมันนี่ไหม เปลี่ยนที่กับหมอมาหนูได้กินข้าวเต็มที่มา
ถึงอยู่
ไม่เขาทางนู้นหลายเราละปื้มปื้มไปนั่งฝั่งพี่ปัดมาพี่ปัดจะได้กินข้าวอร่อยอร่อยไปลูกปลาเพราะหนูกินข้าวเปล่าแล้วปะพี่ปัดมา
หนูไปนั่งฝั่งโน้นได้ไหม
ปื้มคะพี่ปื้มมานั่งฝั่งนี้พี่มาฝั่งนี้เอาโทรศัพท์ไปด้วยปะ
ไปนั่งฝั่งโน้น
พี่ปัดจะมากินข้าวกับแม่เออ
ให้พี่ปัดไปนั่งข้างยายไม่
แตกยับกว่าเดิม
แล้วจ๊อบกินอะไรจ๊อบอ่ะ
เราสั่งไก่ย่างไปอ่ะ
อืม
ฟังหนูด้วย
สั่งไก่ย่างให้เราไปอ่ะไม่ไปพี่
แซ่บ
อ่า
เผ็ด แซ่บเผ็ดเหรอ
อืม
ตาสว่างเลยกินส้มตำร้านเนี่ย
แซ่บแต่เผ็ด แต่หนูอ่ะแซ่บ ไม่เผ็ด
แซ่บแต่เผ็ด ตาแดงเลยอ่ะ จากตะลึมตะลืออ่ะ
ไม่ได้เผ็ดนะร้อน มัน
มันรสจัดเกินใช่ไหม
อืม อ้าว
สั่งอะไรลูกอันนี้ไงของพ่อ
เอาของพ่อไปก่อน ของพ่อไปก่อน เอาไปก่อน ลุกลุก
ผักจะผักจะ
เนื้อหมูดิบ
เอาหวาน
เดี๋ยวยายไปเอาปู
เอาไก่ของลูกน้องปราบมาแล้วคุณแม่ไก่มาแล้ว
ยายจะนอน
กินของหนูก่อนได้ไหม
เออได้ไอ้น้องก่อน
เออ เย็นเย็นเย็น
จับดีๆลูกจับดีๆ
เอาฉีกให้ลูกฉีกให้ลูกเลย ฉีกไก่ให้เลย
แค่ความจริงๆอันนี้มันของเปิด อะไรของหนูอยู่นี่ ไม่ใช่ของน้อง ฉันออก ไม่เผ็ดครับ อร่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ป๊อป เหลืออะไรนะคะ อ๋อโอเคโอเคพอแล้วค่ะ ลืมไปถูกยากเลย
เราต้องรีบละ
จะรีบทำไมหรอก
แบ่งกัน
พอแล้วให้น้องกิน
น้องน้องกินเนี่ยกินเรามันเราไม่ได้
มั่งอ่ะ
เพิ่มมาเลยนะข้าวเปล่าอย่างเนี้ยไม่เอาไก่ไม่เอาอะไรเลยลูก
หมดแล้วหมดแล้ววางดีๆลูก
ก็จะหมดยาย
ครับครับยายให้
ยายลงหมดนั้น
เออเออเออ
มันอยู่ข้างล่าง
อ๋อรู้แล้ว
ปึ๊บ